สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่ครั้งนะครับในเกม Dungeon Shooter นะครับ หลังจากที่เราเล่นในส่วนของ Dead Cave ในส่วนของอืมเดี๋ยวนะ Abandoned Mine กับ Proximity ไปนะครับ ในส่วนนี้เราก็จะมาลองเล่นในส่วนของ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันประตูยังปิดนะ เพราะว่าพี่เล่นไปครบ limit และเจ็ดครั้ง แต่เราสามารถเปิดได้นะ ใช้ Essence of Treasure ก็เปิดได้อย่างเงี้ยพี่ก็ใช้ไปประตูก็เปิดให้ แต่ในส่วนของ Forgotten Temple นะครับ ถามว่ามันเล่นยังไงก็เดี๋ยวลงไปดูกันนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องบอกนะครับว่า Forgotten Temple เนี่ยมันก็มี achievement นะ อย่างอันนี้คือพี่ก็เล่นไปได้ถึงระดับ หกสิบสาม แล้ว ถามมันให้รางวัลอะไรบ้างก็เนี่ยครับมีที่เห็นเนี่ยครับ มันก็จะมีถ้าระดับอันแรกที่ได้ก็เป็น Explorer Glove Explorer Knight Dead Goggle แล้วก็ Explorer Boot ที่พี่อยากได้คือ Explorer Boot ครับ เพราะว่าเพิ่ม speed ให้ตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าวิ่งเร็วมากเนี่ยครับ เดินพริ้วเลย มีเดี๋ยวพี่มีตัวที่มันเพิ่ม speed ป่าวะถ้าใส่กับตัวเพิ่ม speed นี่แม่งโคตรเร็วอ่ะ อืมเนี่ยใส่กับตัวนี้ก็ได้เอาตัวนี้ออกเอาตัวนี้ใส่นะครับเอามาดูเร็วแค่ไหนครับฟืดเห็นไหมครับ วิ่งปื๊ดกันเลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนกลับ ตัวนี้มันไม่มี skill call ครับ ลงไปอัดโดนกระทืบตายได้ ถามวิธีการเล่นเล่นไงก็มาดูกันนะครับ ก็เล่นอย่างนี้เลย มันก็จะมีการให้เราเลือกตัวป้องกันนะครับ ตัว guardian ป้องกันเขาเรียกอะไรนะ tower ครับ ถ้าเป็นพวกด่านประเภทแบบหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าเงี้ยครับ เราสามารถนี่แนะนำว่าให้เอาพวกสิงโตไว้ด่านแรกๆเลย เพราะสิงโตมันมีความสามารถตี splash สิงโตนี่ก็ได้จากการเอา item ไปแลกนะครับ อันนี้ของพี่มันเลเวลตันแหละ เราก็ใส่ item ดีๆไปได้ แต่ถ้าเป็นพวกด่านห้าสิบสิบห้ายี่สิบอะไรเงี้ย พี่แนะนำว่าให้เอาสิงโตไว้ไว้หลังสุดนะครับ เพราะว่ามันจะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยสลับกันหรือเปล่าวะ เฮ้ยสลับนี่หว่า เดี๋ยว โทษทีโทษทีครับ ถ้าว่าเอาไว้แรกสุดอ่ะมันจะอยู่ในเพชรในสุดครับ ต้องเอาไว้ เดี๋ยว ถ้าเป็นพวกด่านหนึ่งสองสามสี่ให้เอาไอตัวที่เลเวลต่ำๆมาไว้ในได้ แต่ถ้าเป็นด่านห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่ห้าสามสิบอะไรเงี้ย ให้เราเอาตัวที่สิงโตครับไว้ป้อมแรกเลยเพราะมันจะเป็นป้อมในสุดนะพี่พูดสลับกันเฉยไม่ได้เล่นหลายวันลืม ขออภัยเราก็เอาอย่างนี้ก็ได้ เอาตัวไหนดีวะเอาน้องงูแล้วกัน ส่วนปืนถ้าเป็นพวกด่านหนึ่งสองสามสี่เนี่ยปืนเราพอดีพี่มีอ้าวชิบหายลืมเอาปืนลูกซองออกนี่วะมันจะใช้ใส่ได้เฉพาะปืน Legendary นะครับ ตอนแรกพี่ก็งงเหมือนกันแหละว่า คือให้กูใช้ปืน Legendary แล้วส่วนใหญ่ปืน Legendary พี่ไม่ค่อยได้อัพไงแต่จริงๆไม่ใช่ครับ คือเอาไปเพิ่มประสิทธิภาพให้ป้อมนะ ต้องเข้าใจก่อนไงก็ใส่มาในป้อม ตัวต่อไปพี่ก็เอา อย่างหนึ่งสองสี่เนี่ยเอาอ่อนไล่ไปเก่งนะครับ เราก็ไล่ไป สอง เดี๋ยวนะมีตัวอะไรบ้างวะเดี๋ยวสาม พอมีหลายตัวมันจะงงๆนะครับพี่จะเอามีตัวคอครับเพราะมันจะได้ช่วย ให้ สิงโตเราไปแทง แทนป้อมนะครับเพราะไม่งั้นมอนมันจะตีป้อมเราแหกก่อนนะครับ ระดับเนี้ยมันมันตีหนักด้วยไง คือถ้าแรกๆนี่ไม่ค่อยเหนื่อยครับ หลังๆนี่แม่งพี่บอกเลยโคตรเหนื่อย โอเคครับเราก็ไปกัน เอามาเมื่อกี้ที่ไหนแหละอันนี้เดี๋ยว น่าจะเป็นป้อมสี่เปล่าวะสี่ ส่วนอันอันหน้าสุดอันท้ายจะเป็นอันหน้าสุดนะครับฟังดีๆนะครับ ส่วนอันแรกคือในสุดป้อมปราการสุดท้ายครับเพราะนั้นด่าน หนึ่งสองสามสี่เนี่ยพี่จะเอาสิงโตไว้ซ้ายสุดนะครับแต่ถ้าเป็นด่านห้าเนี่ยพี่จะเอาสิงโตไว้แรกสุดไว้ป้องกันด้านในนะครับเพราะสิงโตก็เป็นตัวที่มีความสามารถในการตี splash นะครับ นะครับเราก็ไปดูกันยังไง เราก็คือสนับสนุนการช่วยยิงนะครับ ให้พยายามช่วยเหลือด้านที่มันอ่อนแอก่อนนะครับนี่ครับ มันก็ยิงนะครับอันนี้มันที่ว่าทำไมมัน เยอะเพราะว่าเลเวลมันสูงนะครับพี่เล่นมาถึงด่านห้าสิบสังเกตนะครับสิงโตเขาจะมีตี splash นะครับไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่ แต่เวลาป้อมหาย guardian เราก็จะหายไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับถ้ามีพวกด่านห้าด่านสิบอะไรเงี้ยมันจะมีบอสอยู่ใช่ปะ พี่ถึงเอาสิงโตไว้ในครับเพราะตี splash ส่วน rune ที่แนะนำเออกับลืมเลยให้ใช้เป็น rune น้ำแข็งนะครับเพราะว่าเผื่อบางทีมันเยอะๆอย่างเงี้ยเราตีไม่ทันเงี้ย เกณฑ์นะครับแม่เริ่มตีหนาตีไม่ค่อยเข้านะครับ เพราะมันเลเวลระดับที่ห้าสิบสี่แล้ว จริงถามเล่นถึง เดี๋ยวนะไม่ใช่บอกห้าสิบสี่หรอไม่ใช่หกสิบฝ่านี่หว่า อันนี้หกสิบสี่เจ็ดสิบมันจะได้ไอเทมระเบิดแต่พี่ไม่แนะนำให้ใช้นะครับเพราะว่าถ้าน้องใส่ไปน้องไม่สามารถถอดออกได้นะ เพราะนั้นแม่งก็เหมือนซวยดาบสองคมไอไอเทม Searing Flame เนี่ย Searing Flame ที่แนะนำว่าใส่ไอเทมที่มันถอดเข้าออกได้จะดีกว่าครับเพราะว่ามันมีประโยชน์ตรงที่ว่า เรา สามารถเลือกได้จะระเบิดไม่ระเบิดเพราะถ้าเราเอาไอเทมระเบิด ที เอ็น ที อ่ะที่ว่าเป็นไอเทม ใส่ลงไปในกระเป๋าเนี่ยคราวนี้มันจะซวยทันทีเลยครับเพราะอะไรครับ มันมีโอกาสติดระเบิดไงแล้วซึ่งเราไม่สามารถรีมูฟออกได้มันจะ การใส่ artifact ครับซึ่งทำบางทีเราอยากให้ป้องกันให้มันโจมตีตัวเดียวมันเสือกติดระเบิดเงี้ยครับตู้มขึ้นมาก็ งานงอกเลยนะครับเพราะมันจะเรียกตีนมาหาเราทันทียิ่งระดับสูงๆเนี่ยคนไม่ค่อยใช้ Searing Flame หรอกครับ สังเกตพี่เอาไว้แค่ Explorer Boot นะครับ ที เอ็น ที พี่จะไม่เก็บใส่กระเป๋า บางคนกูเอาหมดนี่ครับอันนี้บรรลัยเลยนะพี่บอกเลย เพราะเราจะไม่สามารถยกเลิกไอเทมความสามารถของระเบิดได้สังเกตครับตัวมันค่อนข้างโหดนะครับ แต่ก็ผ่านนะครับ แต่เดี๋ยวพอมาเจออีกระดับนี้พี่บอกเลยครับโคตรนรก ถามมันนรกยังไงก็คือ มันผ่านยากอะครับ อืม ต้องบอกอย่างนี้เลย อ่ะ ไป เดี๋ยวเรามาลองหกห้า หกห้า มันจะเป็นด่านบอลครับ อันนี้ให้รักใส่สลับนะครับ ปกติพี่เอาสิงโตไว้ท้ายใช่ป่ะ อันนี้เดี๋ยว พี่ต้องเปิดอีกรอบ อืม เพราะว่าพี่เล่นครบไป limit เนี่ยก็เสีย essence ไม่รู้จะไหวป่ะนะ คือถ้าไม่ไหวแนะนำว่าให้ไปอัพปืนก่อนอะของพี่พอดียังไม่ได้อัพปืนไง พี่เก็บ อลอยไว้กะรออัพไอ้ปืนเนี้ย ไอ้ ปืนน้ำแข็งอะ มีเจ็ดร้อยยี่สิบห้าอันนะครับ ซื้อมาด้วยแล้วก็เก็บด้วยอะไรเงี้ย ไปวัดใจกันอีกรอบแล้วกัน แต่คราวนี้เราจะทำสลับกันนะครับ อย่างที่พี่บอกดันห้าดันสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ อะไรเงี้ย มันจะมีบอสประจำนะ อันนี้พี่จะเอาสิงโตไว้ท้าย ปืนดีๆไว้ท้ายเลย จะตรงข้ามกับด่านหนึ่งสองสามสี่นะ อืม เอาตัวเก่งๆไว้ ไว้ ไว้ ไว้ต้นๆเลย เพราะมันจะไปอยู่ป้อมท้ายๆนะครับ โอ้ดากูปะดากูพี่ถึกอยู่ โหดอยู่ เอาตัวอะไรดีวะเนี่ย เดี๋ยวนะ จริงๆกูต้องใช้เสือนะ ไม่ได้ใช้งู เพราะงูมัน งูมันเหมาะกับสู้บอสมากกว่า ไม่เหมาะกับ อืม เนี่ยนะ ปึก อืม เอาเหลียวปาดลงนะครับ สังเกตนะครับ เห็นไหมครับ ด้านฟ้ามันจะเป็นด้านนอกสุดนะ เพราะว่าถ้าถามเราไม่เอาตัวเก่งไว้ในสุด มันกันไม่อยู่จริงนะ พอระดับฐานห้าเนี่ยมาแล้วครับ พอทุกๆห้าระดับเนี่ยจะโหด โหมันยิงไม่ค่อยเข้าเนี่ย สังเกตนะครับ เถื่อนชิบหาย มันจะเถื่อนไปไหนกันมาเนี่ย โอ้โห ยิงยากอะ ถ้าตัวที่มันมี skill พวกคอเนี่ย โอ้โห ขนาดคอยังไม่ค่อยจะไหวเลยน้องดูแล้วกัน <laughs> บ้านแทบแหก สังเกตนะครับ มันจะโหดทุกๆห้าระดับ ไม่รู้จะไหวปะนะ อันนี้พี่ก็ไม่ confirm ป่ะ คงต้องเปลี่ยนเป็นปืนกลแล้วแหละ ไม่ไหวว่ะ เยอะ มันจะเยอะกันไปไหน นะครับ พอป้อมพังปุ๊บ ถามทำไมมันถึงยากกว่าด่านเมื่อกี้ เพราะว่ามันเป็นด่าน ฐานห้าครับ นี่ครับ ต้องตีบ้านกูกับแหก เดี๋ยวต้องใช้ตัวช่วยนิดนึงละ ไม่ไหวแล้ว แช่แม่ม เพราะว่าเราจะแช่ได้หน่อย มันจะมี cooldown นิดนึงครับ พี่จะใช้ใช้ cooldown ตอนท้ายอีกทีหนึ่ง ป้อมแหกเห็นไหมครับ พอป้อมแหก guardian ก็จะหายนะครับ เขาจะไล่ถันมา ไปผมว่านะ มีระดับสี่แล้วนะครับ ข้างโหด เริ่ม โหดขึ้นเรื่อยๆ เห็นไหมครับ ต้องเอาตัวโหดๆไว้ข้างในนะ ไม่งั้นไม่ทัน อืม ไหวไหมโอ้โห แต่ละตัวตีโหดที่ไหว บ้านแทบแหกน้องคิดเอา กันถ้าไม่เอาเสือสเปซแล้วเอาไม่อยู่จริงๆถ้าตีเป้าหมายเดียวสังเกตนะครับมันเยอะไง ทำไมกูยิงไม่โดนมันเนี่ย เห็นไหมครับถ้ามีน้องเสือเนี่ยพอกันได้ เพราะเสือมันตีสเปซครับมันช่วยเห็นไหมครับ นะครับอันนี้ได้รับสุดท้ายแล้ว เชียตัวเฮียอะไรเนี่ย โอ้พ่อมึง ตัวแดง เอาไปก่อนเลยมึงแข่งไปให้หมด โอ้ยพ่อมึงตาย เดี๋ยวไปไหนวะเนี่ย ดีนะครับเสือพี่เลเวลสี่สิบเห็นไหมครับถ้าไม่มีเสือตีสเปซนี่เอาไม่อยู่จริงๆนะ นี่พอดีมีเสือตีสเปซไงถึงไหวสังเกตนะครับทุกด่านบอสเนี่ยพี่จะเอาเสือไว้ ไว้ตำแหน่งแรกนะครับก็คือป้อมในสุดเนี่ยครับก็จะผ่านได้นะแต่ก็อย่างที่บอกครับ สาหัสไหมครับสาหัสนะครับ ดังนั้นเวลาเล่นมันจะสลับกันถ้าตอนพวกหนึ่งสองสี่เนี่ยจะเอาเสือไว้ท้ายครับเพื่อจะให้อยู่ป้อมหน้าเพราะว่ามันจะไม่มีบอสแต่พอด่านห้าด่านสิบเนี่ยทุกครั้งทุกๆห้ากับสิบด่านเนี่ยจะมีบอสนะ เห็นครับเราก็สามารถไปรับของรางวัลได้นะ แต่สังเกตนะครับไอตัวเนี้ยพี่จะไม่เก็บนะ High Explosive เพราะถามมันมี Searing Flame Level หนึ่งซึ่งถาม Searing Flame Level หนึ่งเนี่ย เราสามารถใส่ Artifact ได้มันจะดีกว่านะครับถ้าเราใช้ Artifact ถามทำไมครับ Artifact เราสามารถถอดออกได้ไงเราก็สามารถยกเลิก Effect Searing Flame ได้แต่ถ้าน้องใส่ไอตัวเนี้ย ตราบใดก็ตามที่น้องใส่ไอเทมส้นตีนนี้เข้าไปทีนี้หมดสิทธิ์เลยนะครับเพราะว่าน้องไม่สามารถเอาออกได้นะไม่เชื่อดูนะ เห็นไหมครับพรุ่งนี้ไม่มีขายนะครับเห็นไหมครับกดออกก็ไม่ได้นะ ความบรรลัยเลยมาเลยนะเพราะฉะนั้นแนะนำให้ใช้นะครับไอเทมเนี้ยเพราะไม่งั้นน้องจะติด Searing Flame ทันทีไง ซึ่งถ้าแบบน้องไปยิงปุ๊บเงี้ยบางทีไปเล่นพวกด่านไอ้ด่านบอสเงี้ย ติด Searing Flame นี่คือฟาร์มชิบหายเลยนะอืม นั้นพี่ไม่แนะนำให้ให้เก็บนะครับก็ไว้แค่สี่ชิ้นก็พอแล้วแหละ บางคนไม่รู้ไงใส่เข้าไปนั่งร้องห่มร้องไห้กันเลยกันทีเดียว โอเคครับก็จบกันไปแล้วครับกับการสอนการเล่น ในส่วนของอะไรนะเดี๋ยวพี่ลืมชื่อแหละ Forgotten Temple นะครับแหมก็ลืมชื่อเลย อันนี้ที่ถามว่าทำไมมันมีประตูปิดเพราะว่าพี่เล่นครบเจ็ดครั้งของวันนี้แล้วไงพี่ก็ใช้ Essence เปิดนะครับเพื่อจะให้น้องดูนะครับว่ามันเล่นยังไงอะไรเงี้ย ก็ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับถ้ามีอะไรสนุกสนุกพี่ก็จะเอามาเล่นดูนะครับอย่างช่วงนี้ถามว่าพี่เงียบไปไปทำอะไรก็อย่างที่บอกครับผ่าตัดกับสองคือตอนนี้พี่พยายามเล่น กลับไปทำเกม Delivery from the Pain ครับตอนนี้ก็กลับไปนั่งไล่เล่นใหม่อยู่เพราะว่ามันเป็นเกมที่ใช้เวลาค่อนข้างนานครับยาวอยู่นะเพราะว่ามันเป็นเกมแบบ มีฉากจบหลายแบบครับเอาง่ายๆคือพี่ต้องไป เขาเรียกอะไรอะปัดฝุ่นกลับมาเล่นใหม่เลยเพราะหยุดเล่นไปนานมากเกมนี้ตั้งแต่มี Zombie Frontier สี่นะพอมีมีเวลาว่างก็มาไล่เคลียร์อะไรเงี้ย ก็พยายามทำให้จบเพราะจะได้ เพราะหาว่าเป็นเกมที่สนุกไหมสนุกนะ สนุกเลยแต่ส่วนใหญ่จะเล่นกันไม่ค่อยเป็นไงส่วนใหญ่จะอดตายกันมากกว่าแต่พี่ก็จะเอามาสอนให้ ยังไงก็อดทนรอกันหน่อยนะครับถ้าเสร็จก็จะทำให้แหละ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ